โอ้โห อันนี้ลูกค้า ทีมชุดใหญ่เลยนะ เต็มรถเอียดเลยนะฮะ เนาะ
พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดแบบนี้
อันนั้นจะมีใบไอ้กะเพราโหระพา
เจ้ามีซุ้มแบบนี้คือกัน อุ้ยสะอ่อนคักนะฮะ ดู เบิ่งได้ผัวก็ได้ใจเมียด้วยนะ ห้ามบ่ได้บ่แม่นหยังดอกของมักพริก
บ่ได้ไทยกันนางงัว
บ่เหลือฮะ
นี่แหละคือคนไทยที่แท้
พักบังคับ
ภาคบังคับ ไฟบังคับ
ไฟบังคับ
ไฟบังคับถ้าบ่เฮ็ดให้ก็ถ้าเบิ่งหน้าเมียแล้วสิเป็นจังได
เออ เออ นะ นี่แหละ
เป็นกันซื่อเฮือน
กรรมของฝรั่ง บุญของเฮา
ถูกต้องเลย
เฮ้ย เออนะ เรื่องทำงานทำการไม่เกี่ยวนะคะ เพราะฝรั่งไม่ได้บังคับให้ทำเราหาเงินเองนะฮะ นี่ โอ้ ได้แถมคือกัน
แถมเป็นหลายอย่างอยู่
โอ้ยสะออน
จ้ะกะเพราสามกษัตริย์ด้วยนี่
นี่ใช่ โอ้ เราไปแบ่งขยายเยอะแยะเลยนะ
ขยายได้
กะเพราไม่ได้น้อยๆนะ
นะฮะ
ร่างกายว่าค่อย
โอ้ยร่างกายยังไม่ขี้ขาดกับมาโลด
เอามีมุ้งกิน
มี
มีมุ้งกิน
มัน
เออ
แบบอย่าทำอย่าขาดอย่าอันนี้กันข้างหลาย
เอาไข่คักๆนี่แหละสิว่าขี้คร้านบ่ได้เฮ็ดงาน15 ชั่วโมงต่อมื้อปะเนี้ย <laughs> รวยแล้วรวยแล้ว
อันมันรู้เดี๋ยวแต่ละคนแต่ละคนจะว่าอ้วนหรือจ้อย
เออ อุ้ย
ดีกินดีเด้
เฮ้ยอดยากปากเป็นมันเฮาอยู่นี่เนาะพี่เนาะเฮ้ย
ดีหุ่นดีนะ
เจ็บแมน
เออ ไม่ได้นี่ล่ะขึ้นเอาขึ้นเอาแหม
ปีนี้
มีปีกายนี่กับปีนี้ละพี่ขึ้นมามากเลย
เออ น้อง
ปีจ้อยเอาจ้อยเอาเนาะ
อ๋ออันนี้ก็กำลังตะฮัก
แม่โอ้ย อุดมสมบูรณ์นะถามถึงได้นะชีวิตนะแต่ถ้าบอกว่าเพียบพร้อมบ่ต้องมาเว้าถึง
มันเกินเพียบ
อุ้ย
กำลังหยอกเลยกำลังหยอกนี่กำลังหนาหยอก
เอาจ๋าว่าท่านได้อันขนาดเลยเนาะ
เอามาเบิ่งมาดามเด้อเมียฝรั่งเด้อคุณนายเด้อว่าอย่างก็มุกอะ
หมีสูงขาหน้าสูงห่วย จะเอาอย่างจะเลือกเอาอย่างเลือกเอาอย่าง
หมี หมีสูงขา
หน้าสูงห่วย
โอเคนะสูงห่วย โอ้ยหากเข้าใจความหมาย
จะเอาอย่าง
หน้าสูงห้วยก็นาแรงไง
นาแล้ง
เราก็เอาหมีสูงขาไงเราก็หาตังค์กับหมีไง
โอ้ค่อยยังบ่เข้าใจความหมายเลยนี่
อันนี้มันสูงขามันสูงกว่าขาโหนกนูนเออ
หมี เออ โหนก
แล้วก็นาน่ะมันจะสูงกว่าลำห้วยอ่ะเออจะเอาอะไรให้เลือกอย่างเดียว
จะเลือกอย่างเดียว
ให้เลือกอย่างเดียวจะเอาอะไร
โอ้
ไอ้นั่นมันบอกว่ามันจะเอาหมี
เอาหมีเหรอ
เอาหมี
ยายดีบอกว่าจะเอานาจะเอานานามันสูงกว่าลำห้วย
ก็ไปดำนาเล็บขบ
ไอ้นี่จะเอานา
เอาหมีสบายใช่เนาะมีรถทัวร์
หมีสบาย
เออ
หมีนั่งกินนอนกินนะ
แมนบอ
มีเห็นบ่นี่มานั่งกินนอนกินอยู่นี่
เดี๋ยวเรานี่ เดี๋ยวพี่รัก อันเฮามากับหมีบ่เมนตี
มากับ
เออ แล้วสังใด
มากับมีแล้วมีสูงก็ขาเนี่ยจึงได้มาเนี่ย
อุ้
มีสูงก็ขาจึงได้มานะแต่ว่ามาเราก็ได้มาเฮ็ดสวนคือเก่าเห็นมาเลย
ย นะ เออ
มาแล้วก็ไม่ได้มาเฮ็ดสวนคือเก่า
สรุปแล้วกระทุกคือนาแล้งคือกัน
คือกันนะว่าอุ้ยมาดามมาเฮ็ดสวนแม่สิว่าซำใดพุ่นน่ะโอ้
ภูมิใจค่ะ ภูมิใจค่ะ โอ้นะ เออ
มาดามมาทำสวนอยู่นะ
ง่ายนะ
ดอกพริกเรากำลังงามงาม
แมนยังว่าอยู่โอ้ย อันเนี้ยเอาแบบต้นใหญ่ลงสวนรอเก็บเม็ดได้เลยอ่ะ ว้ายค่อยยังเอาไปเลี้ยงอยู่
ต้นหนึ่งไม่ต่ำกว่า5 กิโล
ใช่
ต้นหนึ่งน่า5 กิโล
อือหือ คุณพี่มีสวนเยอะดินะสวนใหญ่ ค่อยเอาต้นน้อยไปเลี้ยงเอา10ต้นก็เต็มแล้วมีล็อกน้อยเดียว อืม
กิน
โอ้ย มาเจอเอาอะไรนะ creator เอ้ย
เคเตอร์
creator
เคลียร์ลิเตอร์เคลียร์ลิเตอร์
นะคนดัง
มาเจอกัน
ในเบลเยียมพี่น้องขา
มาเจอกันแบบไม่ได้ตั้งใจด้วยจะไม่ได้นัด่กันเลยแบบว่ามาเจอทั้ง
ใช แมน แต่แอบหวัง แอบหวัง
นี้ก็หวังย้ำใดเนาะจะได้เจอพี่จ๋านะ
อยากจะเออ
จะได้เจอยายจ๋านี่นะ
แอบ
มาเจอยายจ๋าแล้วยายจ๋าเป็นคนมักมวนเป็นคนสนุกสนานเป็นคนเข้าใจโลกมากเลยอีหลีจวดจัด
จวดจัด เสียงดัง
เว้าฉะฉาน
<laughs> อุ้ย
บอกเลยฉะฉานเว้าฉะฉานขนาดเลย
นะฮะ
มักยายจ๋าขนาดเลยนี่แหละเป็นอย่างคนคอยติดตามยายจ๋าหลายเพราะว่าเป็นอย่างยายจ๋าเราเว้าความจริงของชีวิตเมียฝรั่งที่อยู่ที่นี่
เออ เออ
คือ มันเป็นข้างในจิตมันเป็นข้างในจริงๆอ่ะชีวิตจริงของเมียฝรั่งอ่ะมัน
แล้วเราก็สัมผัสอยู่ตรงนี้
เราอยู่ตรงนี้เรารู้ว่ามันอ๋อมันใช่จริงๆอย่างที่ยายจ๋าพูดเนี่ย
เออ ชีวิตจริง คุณนายเมียฝรั่ง มาดาม นะ เข้าไร่เข้าสวน ใครสิว่าลำบากอ่ะขอใช้คำนี้หน่อยที่บอกว่า เมียฝรั่งโซแต่วิดีโอลำบาก
มันเป็นเรื่องจริง
ตัดฝันคนปัจจุบันที่จะมา
แมน
ความฝันของเจ้าของ อย่าให้คนอื่นตัดได้
แมน
ให้มาทดลองด้วยตัวเอง
เดี๋ยวจะรู้
เออเร็วจะรู้ใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวจะรู้
บุญวาสนาเขาอาจจะไม่เหมือนเราก็ได้ โอ้
เอาต้องมาแบบจังไดน่ะขัดส้วมมัน
เฮาภูมิใจแล้ว
ขัดส้วมมาเฮ็ดมาตัดผักมันว่ามาปลูกผักมัน
มันผ่านมาแล้วไง <laughs> ผ่านจนเดี้ยงแล้วไง
เอา ใช่เลี้ยงแล้วนี่เลี้ยงแล้ว
เออ เพราะฉะนั้นบ่ได้ตัดฝันใคร แต่นี่คือภาพความจริง
อันนี้ความจริงนะจ๊ะความจริงเลยยายจ๋าเป็นคนถ่ายทอดเป็นผู้ถ่ายทอด ชีวิตจริงของเมียฝรั่งเนี่ย ได้เข้าใจข้างในมากเลยว่าไม่ได้ตัดฝันผู้ใดนะจ๊ะยายจ๋าไม่ได้ตัดฝันใครอันนี้เป็นเรื่องจริงของเมียฝรั่งเลยเป็นอย่างนี้จริงๆ
เออ คิดเอาทำเอา
จริงๆ
วาสนาใครมัน วาสนาหมู่เฮาได้แค่นี้ก็มาบอกแค่นี้ล่ะเนาะเออ
เขาก็ได้แค่นี้เนาะยายจ๋า
นะ แต่ภูมิใจแล้วนะ
ได้แค่นี้ก็ภูมิใจแล้ว
สุขภาพแข็งแรงก็พอ
แค่นี้กินอิ่มนอนหลับสุขภาพแข็งแรงมีตังส่งพ่อแม่ก็พอแล้วโอเคแค่นี้
นะ โอ้ มีเก็บจากน้อยนึง
เก็บจังหน่อยเพื่อเวลาบ่เจ็บไข้เจ็บเป็นเอ็นอุ่นแค่นี้ก็
<laughs> แมน แมน
พอใจแล้ว
แต่เรื่องรวยไม่ต้องพูดถึง เออ มีกินมีใช้น้ำซึมบ่อทรายก็พอแล้ว
เออเอาแค่
เออ ไปแล้วเด้อ
คนเฮามันได้แค่นี้เนาะจ้ะ
แม่น เพราะฉะนั้นไม่มีใครตัดฝันใครนะ เออ อยู่ที่บุญวาสนาเจ้าของ วัดเอา สู้เอา เลือกเอา เอาดังฝันเนาะ
จ้ะ
เออ สิได้บ่ต้องมามีปัญหาทีหลัง
แม่น ถูกต้อง
สิได้บ่ต้องผิดหวัง
แม่น
แต่ถ้าเลือกแล้ว ผิดหวังก็ต้องยอมรับ
เพราะว่าเขาเลือกแล้วเด้
เลือกแล้วเด้
เออก็แค่นั้นแม่นบ่
หาผัวฝรั่งว่ายากแล้ว พอสิมายาในประเทศนอกนี่ยากยิ่งกว่าเด้ สิบอกให้ก่อน คิดให้ดี
ไปจ้าจ้า
ไปแล้ว ขอบคุณค่ะ
โอ้ ยะ โอเค บิกิน
โอเค
ป๊าด พี่จ๋า
งามคักบ่ ทั้งใหญ่ทั้งยาว
อีหยังเนี่ย
อย่าสูด โอ้ย
ใส่ได้บ่จังสิแบบ
โอ้ย อื้อหือ
ระเบิงระเบิง
งามคัก ยังว่าอยู่
พริกอันนั้นเป็นหน่วยแล้ว ติโถ
ผู้ใดสิมาคิดเมื่อก่อนมีบ่สวนไทยในเมืองนอก
บ่มีจ้ะบ่มีเลย
เออ
บัดที่นี่คนไทยมันขยันโพด คนไทยขยันเกินไป
อยู่ไหนก็ลำบาก เออ
คนไทยอยู่ไหนก็ลำบาก
บาก แต่ก็ภูมิใจ
ขยันเกิน
แม่น
ขยันเกินคนไทยไม่มีเนาะ
ใช่ นั่นน่ะ ฝรั่งจังหาเมียไทยรู้บ่ เออ
หาเมียไทยเด้อฝรั่งเอ้ย หาเมียไทยเด้อ โอเค ขอบคุณค่ะ
นี่ต้นมะกรูดต่างแดนนะคะ อย่างงามเนาะ ต้นละ 50 50 พี่น้องคะ เลิศเลย อันนี้จองแล้วนะคะ สวนบ้านสวนพี่ทิพย์ พร้อมออเดอร์ เข้ามาจองก่อนเลยนะ มารับเอาได้เลยนะคะ อันนี้จองจ่ายเรียบร้อยนี่ ติดคิวติดชื่อนะคะ ยังไงป๊าป๊า